เขาก็มาใส่น้ําใส่หัวอาหารเลยเนาะนี่สบายดีตอนเช้าครับ FC มาทุกคนทุกคนนกคือว่านกมาเนาะบัดนี้อ่ะละยินเสียงปาเล่าไปเาสนกต้อฮาไลงไปเกาะเบิ่งทุกคนแม่นมาอยู่ลุมนกตอลงไปเกาะเนาะ ผมมีแหลลุ่มกบใม่สูงพุ่นแหละทุกคนประมาณมีตัวเดียวนี่แต่ยังมาอยู่วงได้ยังบ่เห็นยินแต่เสียงมันฮ้องเนาะเฮาสิมาเกาะในปลาเล่านี่่ะเนี่ยนกเฮาไม้ไม้ก็แบกมาลเนาะก็เอาๆหน่อยนเนาะบกนํากันเนาะทุกคนาไปเกาะแล้วมันสิมาหานกเฮาบ่ ตอนนี้เขาก็เกาะเสร็จเป็นเทียมหอยนะเขาก็ขอตกออกไปก่อนเนาะบางทีอาจจะนอนมันมาให้หนกห้องห้องอ้อยมาก่อนแล้วทามาลุ้นเบิ้งนํากันเนาะไปออกไปก่อนจะนอนจึงมาลุ้นเบิ้งนํากันเนาะทุกคนว่ามันฑิกาเข้ามาบ่เพราะว่ามื้อน,นี้เสร็จมันมาแต่มเสาๆเลยตอนนี้ก็ยัง6โมงป่ายน,น หกโมงสี่หกโมเหาแล้วตื่นมากะเขานกพุกมากะยินเสียงม,มันฮ้องเลยเนาะในปลาเลยทุกคนทามาลุ้นเบิ้งน้ากันเพอาะนกสิมันฮ้องทั้งลุ่ม,นมนเนาะบนหลเฮาเกาะในปลาเหล่านี้เนาะ ยินแต่เสียงมันห้องทุกคนแต่จกตักโตมัอยู่ใส่ประมาณเถอนฮ้องตอบกับนกต่ออยู่เนาะ ังห้องอ,อ,อ้อยขึ้นมาอยู่เนาะ้าเบิกมันจะกาขึ้นอยู่บ่พาอตอนนี้เขาก็บเห็นบนมันจับเนาะยินแต่เสียงวันนี้ยินมาตีเช้าเลยว่ะ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดแล้วเนาะทุกคน,นฟ้ามืดคึมอยู่ฝนกต็ตกเลยนกมันยังบุกกาขึ้นมาเนะยังห้องอยู่ลุ่มๆฝนลงเลยตอนนี้ ไปเนาะทุกคนเอาจีปยามเบิง่งเนาะฟ้าเขาโตเต็ตอนเช้าตอนหกโมงตอนนี้ก็แปดโมงแหละแต่ฟ้าว้าวตอนนี้ฝนตกลงเฉียงนกก็เงียบเลยลองเถอะจากมันมาอยู่บอกหานุกตอเขาเนาะไปลุ้นเบิ่องทำกัน อ่าตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วตกแฮงเริ่มตกแงลงลเนาะนกจอก็คึเงียบลบ่ห้องลเนาะนกมนีก็มาแต่เช้าๆมาห้ององบ่หานกอหมดเลยาแนวใดเนาะ โอเปียกอื่ดมาแล้วฝนลงเนะบิงบ่งเนาะหมวกกามาสมบูรณ์หนุกนะี่ โบมาฉันเนาะด่เท oh. oh. carry ิงเนาะนกมันหนีตอนฝนบ่เนาะเอาเฉาลงมาก่อนเนาะนกมันหนีใช่ไมันโบกาเข้ามาเนาะเพฝนเฝนฝนลงไม้เกาะลงมาตุ้มนกตกใช่ไหเนาะว่าอาหารว่าอาหารกระมึดทำกระมึดโอ้ ใครจะตกบมสูงเนาะเพราะว่ามันกลายชีโฮดินเลยมันรุดมันรุดจากตะขอไม้นี่เนาะพร้อมันมื่นฝนนะตกลงเมื่อกี้เาจียวเสื้อคุมเนาะเสื้อคุมเสื้อปกแล้วก็เมื่อแหละทุกคนแบบนี้ต่อนกกะนกบุ๋มอะบุกกาเข้าใช่ไหมเนาะฝ่าฝนเน่ยยังนึ่งกับฝนเนี่ยเนาะ พ่อดูดไลายกะยุงยุงไลยหุ่นเอากะเด็ดตุ่มตกเนาะสุดคนเมื่อกี้เอากะมาใส่น้ำใส่หัวอาหารเลยเนาะนเลยใสิมาเกาะไว้ก็เนาะเกาะไว้ค้างเฮือนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกถ้าเบิ่งฝนเศร้าถ้ามันมากอะ กระต่ออีกเนาะแค่มันบวมมากเลยกะทาเบื้องมือหน้าเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นนกตอเนาะเจ้าสุดล่อเราโอเคเนาะทุกคนทาเบื้องเนาะทานกมาก,ก็ได้ตอทานกบวมมาก,กอะบมดได้ตอเนาะ